เจ้าแรกของประเทศไทย สาหร่ายสไปรูไลนา ของดีของเมืองไทย ในซองนี้ค่ะบรรจุ สองร้อยห้าสิบ เม็ด เป็นสาหร่ายสไปรูไลนาหรือสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยเพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมอะไรเลย ซึ่งถ้าพูดกันถึงในแง่ของสารอาหารที่สาหร่ายสไปรูไลนามีเนี่ยค่ะเขาอุดมไปด้วยสารอาหารไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี วิตามิน ซี แล้วก็มีประสิทธิภาพในการที่จะเข้าไปดูแลที่เห็นชัดๆเลยนะคะเขามีความสามารถในการสลายลิ่มเลือดนั่นเอง ดูได้จากอะไร ดูได้จากคนที่มีปัญหามีรอบเดือนค่ะ แล้วก็มีอาการที่เรียกว่าปวดท้องเมนน่ะนะคะสาวๆ เพราะฉะนั้นค่ะบางคนเนี่ยมันจะมีการเรียกว่าเลือดเนี่ยค่ะมันคั่งอยู่ในบางส่วน หรือเป็นลิ่มเป็นก้อน หลังจากที่ทานสาหร่ายสไปรูไลน่าแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้เลือดที่เป็นลิ่มเป็นก้อนตรงนั้นเนี่ยกระจายตัวออก แล้วก็สามารถขับออกนอกร่างกาย จากเดิมอาจจะมีปัญหาว่ามีสีสันที่ไม่สวยงาม อาจจะเป็นสีแดงเข้ม สีแดงออกดำ และมีอาการปวดท้องร่วมด้วยเนี่ย หลังจากที่ทานสาหร่ายสไปรูไลน่าไปแล้วระยะหนึ่งค่ะ อาการต่างๆเหล่านั้นค่อยๆดีขึ้น รอบเดือนที่มีสีคล้ำดำก็จะค่อยๆสีใสขึ้นแดงขึ้นเป็นแดงสดเป็นเหมือนเลือดทั่วๆไปเหมือนเลือดปกติอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งด้วยเหตุผลตรงนี้เองนะคะ มันก็คงจะไม่ได้ดูแลเพียงแค่ เลือดจากรอบเดือน เพราะเลือดเนี่ยค่ะมันไหลเวียนทั่วร่างกายของเรา ดังนั้นค่ะเมื่อเลือดของเราเนี่ยมีสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์มีความพร้อมที่ดีแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะเข้าไปบำรุงเลี้ยงส่วนต่างๆอวัยวะต่างๆในร่างกาย ดังนั้นค่ะถ้าคุณทานแบบนี้ได้นะคะแล้วก็มีการออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยด้วยกันเดินออกกำลังกายเบาๆแล้วก็ทานสาหร่ายเกลียวทองแบบนี้ อาการที่คุณเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรมันจะค่อยๆฟื้นตัว เหตุที่มันฟื้นตัวคุณจะเห็นได้ว่าไม่ได้มียามาเป็นส่วนประกอบ เพราะอะไร เพราะว่าอาการที่คุณเป็นเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นยาค่ะ เพียงแค่คุณบำรุงเลี้ยงร่างกายของคุณให้แข็งแรง แล้วก็กินอาหารที่ควรกินคืออาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารที่จะทำให้คุณมีอาการกำเริบ หรือทำให้อาการที่คุณเป็นอยู่ในบางโรคเนี่ยยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น คือไม่กินอาหารแสลง กินแต่อาหารดีๆ แล้วก็นอนแต่หัวค่ำ ดื่มน้ำให้เพียงพอ แค่นี้สุขภาพก็ดีแล้วค่ะ ช่วงปวดท้องเมนควรนอนท่าไหน การนอนในท่าทางแบบที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะช่วยให้คุณหลับสบายดีขึ้นในช่วงมีรอบเดือนค่ะ อาหารช่วยบรรเทาช่วงปวดประจำเดือน กล้วยอุดมไปด้วยวิตามิน บี หก และโพแทสเซียม ควรทานกล้วยก่อนมีประจำเดือน จะช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุล และยังช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้อีกด้วย เช่น ปลากระพง ปลาทู ปลาแซลมอน ซึ่งอุดมไปด้วยกรด อี พี เอ และ ดี เอช เอ ช่วยลดอาการปวดเกร็งในช่องท้องได้เป็นอย่างดี น้ำเต้าหู้มีไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งจะช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ บรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน ควรกินก่อนประจำเดือนมาประมาณหนึ่งสัปดาห์จะได้ผลดีที่สุด ตำลึงมีแมกนีเซียม ที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดเกร็งภายในช่องท้องในช่วงมีประจำเดือน นอกจากนี้เส้นใยในตำลึงก็จะช่วยเรื่องอาการท้องผูกในระหว่างที่มีรอบเดือนด้วยค่ะ เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากที่จะปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาระบบการขับถ่าย ถ่ายได้ไม่ดี หรือเป็นกรดไหลย้อนก็ติดต่อกลับเข้ามานะคะ ต้องเกรงใจนะคะ โทรมาค่ะ และเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ